สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็ตลาดเย็น ที่รังสิตนะคะพี่ทิพย์มาเดินต่อ ยังไม่กลับบ้านนะคะจากรังสิตมาก็ มาเดินต่อที่นี่ค่ะ นี่ก็ขายปกตินะคะคน วันนี้คนเยอะนะคะคนเยอะ เมื่อก่อนโน้นฝนตกนะคะก็คนก็น้อย พาเดินเสื้อผ้าดูเสื้อผ้านะคะขายเป็นตลาดนัดค่ะ ตลาดนัด ก็ จะประมาณนี้นะคะยาวเลยนู้นนะคะมีทุกอย่างค่ะเสื้อผ้า สวยๆ ก็จะเดี๋ยวจะเดินไปข้างล่างข้างล่างก็จะมี ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งเนาะ พาเดินดูแล้วก็ บางช่วงบางตอนไม่มี คำอธิบายเนาะ ดูภาพไปแล้วกันนะคะ
KND ขายาว
นะคะเสื้อผ้า นี่ก็ กางเกงขาสั้นนะคะ สวยๆนะคะตัวละ100ก็ข้างในนู้นนะคะเดินที่จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงนู่นอ่ะ สุดที่ไหนก็ที่นั่นเนาะ นี่ก็ของอุปกรณ์ใช้ในบ้านเนาะ ไฟฟ้า มีทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้า ก็เสื้อผ้า ก็เหมือนตลาดนัดทั่วไปแต่ที่นี่น่าจะถูกกว่าเนาะ น่าจะน่าเดินอยู่นะคะ ก็ คนก็พอสมควรนะคะที่นี่นะคะ ปกติที่นี่เวลามี ตลาดนัดคนจะเยอะเนาะ มีต้นไม้ด้วย
เขาคิดถึงขนาดว่าเขาจะ
ไปก็ประมาณนี้นะเพื่อน ก็ไม่มี มัน ก็ค่อนข้างจะเงียบอ่ะ เหงา เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> ก็ พาชมตลาดประมาณนี้คลิปก็ไม่ค่อยมีอะไร ที่เป็นสีสันที่เป็นไฮไลท์อ่ะ แย่ๆ เนาะ นี่ก็เสื้อผ้าทั้งนั้นนะคะ นี่ก็สุดแล้วนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรค่ะข้างในก็เป็นจะเป็น น่าจะเป็น โรงแรมหรืออะไรสักอย่างนะ ด้านในที่ไม่เข้าไปนะคะก็จะ เลี้ยวเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะมีด้านล่างนะแล้วด้านล่างใต้ดินเดี๋ยวเราจะเดินไปดู เนาะ ภาพบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ด้านล่างนะคะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็เข้า เดินเข้ามาดูข้างล่างนี้นะคะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้เงียบนะคะเงียบเหงา ไม่เหงาจริงๆนะคะเสียงดัง ก็ปกตินะคะก็เป็น ขายเสื้อผ้าขายทั่วไปค่ะ มีทุกอย่าง มีติดซิมโทรศัพท์มี นี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดู ซิลิโคน ซิลิโคนตัวนี้มันหนักไปก็จะซื้อซิลิโคน สักอันหนึ่ง มันหนา เนาะ พาดู ก็ไม่มีอะไร แล้วทีนี้ก็ ประมาณนี้ เสื้อผ้าส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีนะคะ พวกจีน เกงยงเกงยีน เนาะ อันนี้ก็ต่อนะคะเพื่อนๆนี่ด้านบนนะคะบนละ ขึ้นมาข้างบนขากลับ ออกมาด้านห้างหน้าห้าง ก็ประมาณนี้ คนก็เยอะนะคะ ยังเยอะอยู่ วันนั้นไม่ได้ถ่ายนะส่วนใหญ่จะมาถ่ายแต่อาหาร ไม่ถ่ายเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาก็มีขายค่ะขาย ถ้าเป็นก่อนโควิดมันจะเยอะกว่านี้นะคะ เยอะกว่านี้มาก เนาะยาวไปถึงนู่น ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ตลาดกลางคืนนะคะตลาดค่ำแล้วนะ ตอนนั้นมาถ่ายช่วงกลางวันเนาะ บรรยากาศนี้จะสวยนะ อันนี้ก็ทางขึ้นนะคะ ทางเข้าห้าง ในร้านทางเข้าห้าง แต่เสื้อผ้าทางนั้นเนาะ ค่อนข้างจะเงียบเหงานะการค้าการขายตอนนี้ก็ เนี่ย หลายๆคนตกงานก็ฝาก เป็นกำลังใจให้เหมือนกันเนาะเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะคะสู้ นี่ก็สู้เหมือนกัน ถ้าจะไม่เหลือจะสู้ก็ยังจะสู้นะคะก็ขายนะคะหมูล้า10 บาท หมูล้านะคะ คนก็นั่งกินแล้วก็อันนี้ก็เป็น บูธนะคะ เล้งแซ่บนะ ใครที่ถามหาโบเบ้ก็อยู่ตรงนี้นะคะโบเบ้รังสิตนะคะ ศูนย์ขายส่งเสื้อผ้านะคะแฟชั่นนะคะ พี่ทิพย์ไม่ได้เข้าไปแล้ววันนี้คง เมื่อยขาแล้วอะ เอาไว้วันหลังมาอีกรอบจะเดินเข้าไปถ่ายให้ดูเนาะ นะคะ นี่เดินมากแล้วเมื่อย